สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางเลขลาวนะคะ วันนี้ทางช่องก็ได้ลงไปแล้วสามสำนักนะคะ เปิดตัวกันที่ย่านาคีนะคะ เซียนโคราชนะคะ แล้วก็ พ่อเซียนสุระนะคะ เพิ่งลงไปเมื่อไม่นานมานี้ เอฟ ซี ที่เขามาเบิงคลิปนี้กะฝากกลับไปย้อนเบิงอีกสามคลิปน้ำแน่นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขลาวของเซียนสิรินธรค่ะ หลังจากที่งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ของเซียนสิรินธรเพิ่นกับเขานะคะ เข้า สี่สาม นะคะ ล่างหกตัวนะคะสำหรับพื้นที่ที่เล่นเลขล่างหกตัวนะคะกะจะได้โชคได้มานำพอเซียนสิรินธรอยู่พอสมควรนะคะ เข้า สี่สาม แล้วนะคะ ตัววิ่งตัวรูดนะคะ ก็คือรองสี่นะคะบุญนำโชคย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ในคลิปวันศุกร์ที่ผ่านมา ร่องสี่กับเข่าอิหลีนะคะ ก็เข้าเลขล่างหกตัวนี่แหละค่ะ สี่สาม นะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ อันนี้คือ หลักฐานเก่านะคะของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ พิเศษแน่จักหน่อยนะคะสำหรับแนวทางของเซียนสิรินธรนะคะหนูจะ พา เอฟ ซี แฟนช่องไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพ่อเซียนสิรินธรนำนะคะว่าพ่อเนี่ยให้แนวทางตัวใด ความมั่นใจนะคะ การปล่อยตัวเลขนำเสียงของพ่อเป็นแบบใดนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมรับฟังฝาก เอฟ ซี แฟนช่องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญนำโชคนะคะ ดูโฆษณาให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะว่าพ่อเซียนสิรินธรนะคะ จะมีแนวทางอะไรมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ สวัสดีจ้าพ่อ
จ้าสบายดี
จ้า
ว่าไงเนาะ
เมื่อนี้วันจันทร์เด้พ่อเมื่อนี้
ไหวแม่นบ่
มาขอแนวทางลาวแล้วพ่อ
ครับผมครับครับครับเป็นจังไงว่างั้นเป็นจังไงเขาอยู่บ่
โอ้ ยกะเข้าแล้วเนาะ
อ่า
เต็มเต็มเลยพ่อ
ที่สามบ่
แมนจ้า
ครับ เด็กวิ่งไปเขาจะตัวรองเนาะ
จ้า ล่องซีพ่อล่องซีเขาอีหลี
อ่าเขาอีนี้แล้วเนาะรองสี่
จ้า
ไม่แต่จะกำลักอะไรมื้อนี้
เมื่อนี้ล่องไปสามแล้วจ้าพ่อ
อ๋อ ครับครับอ่าเตรียมแล้วเนาะ
จ้าเตรียมแล้วจ้าพ่อ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเอาหกตัวหนึ่งหาง
จ้าพ่อ
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
อ้าวสี่ตัวสามหาง
จ้าพ่อ
สามหกเจ็ดหก
สามหกเจ็ดหก
หกสองเก้าเจ็ด
หกสองเก้าเจ็ด
ศูนย์สามเก้าหก
ศูนย์สามเก้าหก
เลขสามตัวสองหาง
จ้าพ่อ
หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
ครับเอาสองตัว
จ้าพ่อ
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
สองเก้า
สองเก้า
สามเก้า
สามเก้า
ฝากกันในสักสามหาง
จ้าพ่อ
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
วิ่งรูดไปที่เก้ากับเจ็ด
วันนี้วิ่งรูดไปที่เก้ากับเจ็ดเนาะ
รองสาม
จ้ามื้อนี้ร่องสามจ้ะ
ครับครับบ่รองสี่หรอกมื้อนี้เดี๋ยวบุญนำโชคสิให้อีก
<laughs> เอ้ยสิมาหายได้จังใดพ่อเพิ่นมักคือหยังนี่
สี่รู้แท้เราอ่ะ
โอ้ยเพิ่นมักคือหยังนี่เพิ่นมักร่องซีคือหยังนี่บุญนำโชคนะ
ครับครับอาอาสายเอฟซีทุกทุกท่านนี่เด้อ
จ้า
ครับผมครับผมอาอามันมันทุกคน
ค่ะ ขอบคุณจ้าพ่อ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงสัมภาษณ์สดๆของพ่อเซียนสิรินธรนะคะนำเสียงพ่อกับนักแน่นนะคะ ปล่อยตัวเลขแบบช้าชานนะคะบอมี่บอมี่ติดติดคัดคัดๆเลยนะคะ ความมั่นใจนี่เกินร้อยแน่นอนนะคะสำหรับเมื่อกี้นะคะก็ได้ฟังเสียงพ่อไปแล้วนะคะ อ่าหนูก็จะมา ย้ำตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะจะมาโชว์ตัวเลขแล้วก็อธิบายตัวเลขของพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ เอฟ ซี แฟนช่องหลายท่านหลายคนอาจจะ ฟังบ่ชัดนะคะบ่ได้ทันได้เห็นตัวเลขในตอนสัมภาษณ์พ่อนะคะ สำหรับแนวทางเลขลาวนะคะ ของเซียนสิรินธร งวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกหก วันนี้พ่อเซียนสิรินธรให้เลขหกตัวมาหนึ่งหางเหมือนเดิมค่ะ เลขหกตัวหนึ่งหางก็คือ ศูนย์ สาม หก สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม หก สอง เก้า เจ็ด ค่ะ มื้อนี้พ่อให้เลขสี่โตมาสามหางค่ะ ก็มี สามหกเจ็ดหก หกสองเก้าเจ็ด ศูนย์สามเก้าหกค่ะ นี่ก็คือส่วนเลขสี่โตสามหางเนาะ ให้เลขสามโตมาสามหางคือกันค่ะ เลขสามตัวสามหางนะคะก็คือ หกเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด หกเจ็ดหกค่ะ เลขสามโตกะสวยงามนะคะสำหรับวันวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็เกือบอีกแล้วนะคะเกือบสามตัวแตกนะคะมือนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเลขสามตัวของพอเซียนสิรินธรเนี่ยจะแตกหรือเปล่านะคะ มาดูในส่วนเลขสองตัวกันบ้างนะคะมือนี้พอไหมาสี่หางค่ะ ก็มีหกเก้า เจ็ดเก้า สองเก้า สามเก้าค่ะ ให้เลขจับคู่เลขสองตัวมาแค่สี่หางเท่านั้นนะคะ ฝากกันมาสามหางค่ะ กันไปที่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้าค่ะ สำหรับผู้มักเมื่อยมักแลนนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะ ของพ่อเซียนสิรินธรวันนี้นะคะวิ่งไปที่เก้ากับเจ็ด รองสามค่ะ เก้ากับเจ็ด รองสามนะคะมือนี้บอล่องซีว่าสัน <laughs> อย่างบุญนำโชคให้ว่าสันพ่อกะได จังใดบุญนำโชคสิไปให้เพิ่นมักคือหยังนี่ล่องซีน่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่านแล้วอ่านอีกเว้าย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ มือนี้พ่อเลยว่าสูตรมันมาล่องซีว่าสันสูตรล่องเป็นกลายเป็นล่องสามนะคะอ่ะ นี่ก็คือ แนวทางเลขลาววันนี้นะคะของเซียนสิรินธรนะคะงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกหก ค่ะ หนูก็เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะคะตามพอเซียนสิรินธรนะคะ เนื่องจากว่า เลขงวดเมื่อกี้นะคะพอเข่านะคะแล้วก็คือจังที่หนูบอกไปนะคะเกือบสามตัวแตกนะคะให้เลขสามตัวมาสามหางคือเมื่อนี้ล่ะ พลาดไปแต้มเดียวนะคะสำหรับเลขสามตัวของพอในงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะให้เลขหกตัวมาหนึ่งหาง ศูนย์สามหก สองเก้าเจ็ด นะคะ เลขสี่ตัวสามหางนะคะ สามหกเจ็ดหก หกสองเก้าเจ็ด ศูนย์สามเก้าหกค่ะ มาเบิงนี่จุดค่ายแม็กนะคะเลขสามโตนะคะมีสามหางค่ะมื่อนี้ ก็คือ หกเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด หกเจ็ดหกค่ะ ให้เลขสองตัวมาสี่หางนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะก็มี หกเก้า เจ็ดเก้า สองเก้า สามเก้าค่ะ ฝากกันมาสามหางค่ะ กันไปที่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ค่ะ ไผมักเมยมักแลนนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะวิ่งไปที่เก้ากับเจ็ด รองสามนะคะวันนี้ แคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนสิรินธรนะคะวันนี้ก็เป็นแนวทางที่สี่แล้วนะคะก็ยังเหลือของ อาหลงอีกหนึ่งคลิปนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามให้ครบทั้งห้าสำนักก่อนนะคะก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะคะ สำหรับแนวทางของเซียนสิรินธรวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ